ณ ดินแดนอันห่างไกลทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ มีทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า ล็อกเนส น้ำในทะเลสาบเย็นจัด และลึกจนไม่มีใครรู้ว่าก้นทะเลสาบลึกแค่ไหน ที่นั่นมีหมอกหนาทึบลอยคลุ้งเกือบทั้งปี และมีเรื่องเล่าขานกันมานานว่า มีสัตว์ประหลาดยักษ์อาศัยอยู่ใต้น้ำ หลายร้อยปีก่อน ชาวบ้านเรียกมันว่า ล็อกเนส บางคนว่ามันเป็นมังกร บางคนว่ามันเป็นงูยักษ์ แต่ไม่มีใครเคยเห็นมันชัดๆ มีเพียงเสียงคำรามเบาๆในยามค่ำคืน และเงาใหญ่ที่เคลื่อนไหวใต้น้ำเท่านั้น มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าลูคัส เขาอาศัยอยู่กับคุณยายในหมู่บ้านใกล้ทะเลสาบ ทุกคืนยายจะเล่านิทานเกี่ยวกับล็อกเนสให้ฟัง ยายบอกว่า เจ้าล็อกเนสไม่ได้ร้ายหรอกลูก มันเคยช่วยคนตกน้ำเมื่อนานมาแล้ว แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เชื่อ บางคนถึงกับพยายามจะจับมัน เพื่อพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่ ลูคัสอยากรู้ความจริง วันหนึ่ง เขาตัดสินใจพายเรือลำเล็กออกไปกลางทะเลสาบ พร้อมตะเกียงและขนมปังแห้งถุงหนึ่ง ตอนนั้นหมอกหนามากจนมองแทบไม่เห็นทาง แต่เขาก็ยังพายต่อไป เพราะหัวใจเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทันใดนั้น น้ำในทะเลสาบเริ่มปั่นป่วน มีคลื่นลูกใหญ่กระทบเรือจนเกือบล่ม ลูคัสรีบเกาะขอบเรือไว้แน่น แล้วเงาดำขนาดมหึมาก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ มันคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายงูยักษ์ คอยาวเกลี้ยงเป็นประกายเหมือนเกล็ดมังกร แต่ดวงตาของมันกลับไม่ดุร้าย มีแววอ่อนโยนและเศร้า ลูคัสพูดเสียงสั่น เจ้าคือล็อกเนสใช่ไหม สัตว์ยักษ์พยักหน้าเบาๆ ก่อนจะส่งเสียงต่ำคล้ายคำพูด มันบอกว่า มนุษย์เคยอยู่ร่วมกับข้า แต่เมื่อพวกเจ้ากลัว ข้าจึงต้องซ่อนอยู่ใต้น้ำ ล็อกเนสเล่าให้ฟังว่า ในก้นทะเลสาบมีคริสตัลแห่งชีวิต ที่คอยปรับสมดุลให้ธรรมชาติในแถบนั้น แต่เมื่อชาวบ้านเริ่มทิ้งของเสียลงน้ำ พลังของคริสตัลเริ่มอ่อนลง ถ้าคริสตัลดับเมื่อไหร่ น้ำจะกลายเป็นพิษ ป่าไม้จะเหี่ยวเฉา และสัตว์น้ำจะตายหมด ข้าดูแลคริสตัลนั้นมาตลอดพันปี แต่ตอนนี้พลังของข้ากำลังลดลง ล็อกเนสพูดด้วยเสียงเศร้า ลูคัสจึงตัดสินใจช่วย เขากลับไปบอกชาวบ้านถึงสิ่งที่ได้พบ แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนหัวเราะและคิดว่าเขาแต่งเรื่องขึ้นมา ไม่กี่วันต่อมา ฝนตกหนัก น้ำในทะเลสาบเปลี่ยนเป็นสีดำ และกลิ่นเหม็นลอยฟุ้งไปทั่ว ปลาตายลอยขึ้นเต็มผิวน้ำ ชาวบ้านเริ่มตกใจและนึกถึงคำเตือนของลูคัส เขารีบพายเรือออกไปอีกครั้ง คราวนี้ชาวบ้านหลายคนพายตามไปช่วย กลางทะเลสาบ พวกเขาเห็นล็อกเนสอ่อนแรงอยู่ใต้น้ำ แสงสีฟ้าอ่อนๆของคริสตัลกำลังจะดับ ลูคัสดำน้ำลงไปพร้อมกับล็อกเนส เขาช่วยกันชูคริสตัลขึ้นสู่ผิวน้ำ เมื่อแสงของมันสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ แสงสีทองก็ส่องไปทั่วทะเลสาบ น้ำกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ชาวบ้านรู้แล้วว่า ล็อกเนสไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือผู้พิทักษ์ของธรรมชาติ พวกเขาช่วยกันรักษาทะเลสาบ ไม่ทิ้งของเสียอีกต่อไป ล็อกเนสยังคงอยู่ที่นั่น ใต้ผืนน้ำลึก คอยเฝ้ามองผู้คนอย่างเงียบๆ ส่วนลูคัส เติบโตขึ้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล เขาเขียนหนังสือชื่อว่า ล็อกเนส ผู้พิทักษ์แห่งทะเลสาบ เพื่อให้คนรุ่นหลังรู้ว่า ธรรมชาติไม่เคยเป็นศัตรูกับเรา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเคารพ สิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุด บางครั้งก็เป็นเพื่อนที่เรายังไม่เข้าใจ